Clicknews TV เทปนี้ไปกันที่ HealthLink Clinic ผู้นำด้านคลินิกฟื้นฟูข้อเข่าเสื่อมโดยไม่ต้องผ่าตัด ล่าสุดจัดงานรับมอบเครื่องหมายรับรองมาตรฐานสากล AACI ณ Health Link Clinic อาคาร B ชั้น 2 เดอะไบรท์พระราม 2 โดยมีนายแพทย์สมพร คำผง กรรมการบริหารสถาบัน AACI รองประธานอาวุโส AACI อเมริกา และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร AACI ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก เป็นผู้มอบใบประกาศรับรองมาตรฐาน AACI เพื่อแสดงถึงศักยภาพของ HealthLink Clinic ที่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของการรักษา และฟื้นฟูโรคข้อเข่าเสื่อม สู่มาตรฐานสากลระดับโลก เพื่อเป็นการตอกย้ำความมั่นใจของผู้เข้ารับบริการที่ HealthLink Clinic พร้อมมุ่งสู่การเป็นผู้นำด้านการบำบัดฟื้นฟูข้อเข่าเสื่อมโดยไม่ต้องผ่าตัดในผู้สูงอายุ โดยภายในงานมีประธานบริหาร แพทย์ผู้ชำนาญการ และเจ้าหน้าที่ของคลินิกให้การต้อนรับค่ะ
เพราะว่ามาตรฐาน AACI นะครับเป็นมาตรฐานที่ช่วยยกระดับคุณภาพของคลินิกนะครับแล้วก็ช่วยตอกย้ำความมั่นใจในด้านความปลอดภัยและการให้บริการระดับสากลครับมาตรฐาน AACI นะครับก็จะช่วยคลายความกังวลนะครับของญาติและตัวคนไข้นะครับที่ปฏิเสธการรักษาหรือเข้ารับบริการนะครับคลายความกังวลนี้นะครับแล้วก็ให้เข้ามารับบริการที่คลินิกให้ทันท่วงทีครับเพื่อที่จะไม่ต้องทนความเจ็บปวดอยู่ที่บ้านครับ
จริงๆ AACI เนี่ยให้การรับรองบริการสุขภาพทุกรูปแบบนะครับทั้งตัวโรงพยาบาลด้วยแล้วก็คลินิกนะฮะไม่ว่าจะเป็นคลินิกที่เป็นเรื่องความงามนะฮะบ้านเราก็มีการรับรองไปละคลินิกเรื่องของIVF Center นะครับหรือแม้กระทั่งคลินิกที่ดูแลเรื่องของ กายภาพบำบัดนะซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นคลินิกแห่งแรกที่ได้รับการรับรองนะครับเรื่องของการรักษา แล้วก็ฟื้นฟูข้อเข่าเสื่อมนะแห่งแรกนะครับนอกจากนี้ยังให้การรับรองพวก wellness นะฮะมี medical wellness นะฮะมี primary care ก็คือบริการประถมภูมิต่างๆรวมทั้งเรื่องของ การรับรองเรื่อง long term care นะครับ home care ที่เป็นเรื่องผู้สูงอายุแล้วก็เรื่องของการบำบัดนะผู้เสพติดนะบ้านเราตอนนี้มีรีสอร์ทบำบัดผู้เสพติดมากมายนะครับแล้วก็ การรับรองยังรวมไปถึงเรื่องของการรับรองที่เป็น ทันตกรรมนะครับแล้วก็การรับรองในลักษณะของ ศูนย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับมีการรับรองหลายรูปแบบมากนะถ้าทุกท่านไปดูในสื่อเนี่ยตอนนี้80กว่าแห่งนะที่รับรองมาตรฐานในรูปแบบต่างๆแต่ว่าที่นี่ HealthLink นะเป็นแห่งแรกนะที่ได้รับรองมาตรฐานด้านของการดูแล แล้วก็ฟื้นฟูนะครับโดยเฉพาะ ผู้ป่วยที่เป็นข้อเข่าเสื่อมแห่งแรกไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะฮะเป็นแห่งแรกในเอเชียแปซิฟิกด้วยครับดีเพื่อผู้ป่วยนะทั้งเรื่องของคุณภาพความปลอดภัยผลการรักษาทุกอย่างนะครับ
ความโดดเด่นของทางคลินิกเราเนี่ยเราก็จะมีนวัตกรรมที่เรียกว่าตัว Triple S Program นะครับก็คือจะเป็นการดูแลรักษาแล้วก็ฟื้นฟูเป็นการแบบครบองค์รวมก็คือดูทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอกโดยที่ภายในเนี่ยก็จะเป็นการฉีดตัวเกล็ดเลือดนะครับเพื่อ ฟื้นฟูแล้วก็รักษาตัวข้อเข่า ซึ่งจะทำโดยแพทย์ผู้ เฉพาะทางทางด้านกระดูกและข้อ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่แพทย์ทำหัตถการเองทุกจุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเชื่อมั่นได้ถึงความปลอดภัยนะครับ ส่วนภายนอกเนี่ยก็โดดเด่นไม่แพ้กันครับ เพราะว่าเราจะทำการกายภาพด้วยตัวเครื่องกายภาพที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดนะครับ ที่เราสามารถหาได้ เพื่อให้คนไข้เนี่ยมั่นใจได้ว่าการทำกายภาพด้วยเครื่องของเราเนี่ยจะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ในจุดนี้เราลงทุนค่อนข้างมากนะครับ เพื่อให้คนไข้ได้มั่นใจ ได้อย่างที่สุดนะครับ ซึ่งในจุดนี้ก็แสดงถึงความตั้งใจของเรานะครับ ว่าเราเนี่ยจะดูแลรักษาคนไข้ให้อย่างดีที่สุดนะครับ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยเราก็ได้การประเมินแล้วก็ได้รับมาตรฐานสากลจากตัว AACI นะครับ ก็ยิ่ง แสดงถึงความมุ่งมั่นของเราที่ว่าเราเนี่ยจะดูแลคนไข้ได้อย่างดีที่สุดเพื่อก้าวสู่ความเป็นสากลที่แท้